สบายดี
สบายดี สบายดีและสวัสดีพี่น้อง FC ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อจ้า มื้อนี้น้องโตเกียวกับน้องโหน่งน้อยเนาะพี่น้องสิมาเฮ็ดลาบปลาตองให้แม่กินเนาะ
แม่นลาบปลาตองตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเลย
ตัวใหญ่ๆพี่น้องนี่ ใหม่ๆเลยพี่น้อง
สด
มื้อนี้โหน่งน้อยสิอันโซฝีมือเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดลาบปลาตองสู่ครอบครัวกินเนาะพี่น้อง
แม่น ขั้นตอนทำอิดเฮากะสิเฮ็ดไม้เพื่อลอกหนังปลาออกเนาะพี่น้องเนาะ กะน้องน้อยก็เคยเฮ็ดอยู่เนาะเคยเห็นแม่เฮ็ดพี่น้อง เนาะทำอิดแล้วกะ ปาดเล็กน้อยเนาะพี่น้อง เพื่อเราสิเอาหนังมันออกเนาะ
ลอกเอาหนังมันออกพี่น้องแล้วเอาเนื้อมันแบบนี้เนาะ
แม่น
กินกับมะเขือกินกับอัน
ซึ่งลาบปลาตองก็เป็นเมนูโปรดของแม่เนาะ
มักถั่ว แม่นพี่น้อง
เพิ่นมักหลายลาบปลาตอง
เฮาเฮ็ดแบบมีแบบสุกแบบดิบเนาะพี่น้องเนาะ
เรียบร้อย
วันนี้น้องโหน่งก็สิอัน ลอกปลาตองพี่น้องนี่ลอกหนังมัน
เนาะพี่น้อง
ประตูมันติดหนังหน่อยหนึ่งเขาก็ลอกออกพี่น้องเลย นี่
นี่ตัวมันติดหนังเนาะ บางคนก็สิเอาบ่วงพี่น้องเอ้ยบ่วงขูดออกแม่น
เนาะเอาบ่วงขูดเอา บางคนน้องโตเกียวเคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะคือแบบว่าอัน เพิ่นน่ะแบบว่าอันนั้นได้หนุ่งน้อยแบบเพิ่นบ่ได้ลอกหนังแล้วเพิ่นอัน เอาอันนั้นตีตีตีให้มันเนียนๆแล้วบีบออกแบบนี้นะ บางคนว่า
ไปต่อข้างที่สองเนาะบัดนี้ ปลาตองก็ตัวใหญ่ใหญ่ น้องน้อยอยู่กับแม่ก็น้องน้อยเป็นคนเฮ็ดกินให้แม่กินเนาะพี่น้องเนาะ บางเทื่อแม่ก็เฮ็ดบางเทื่อโหน่งเฮ็ดเวียกแม่ก็เฮ็ดหั้นนะ
แม่นะพี่น้อง
มีดก็บ่อยากเข้า
เอาคือเอามีดตัวนี้บ่มีดอีกตัวหนึ่ง
เนาะเฮามา
ข้างที่สองเนาะอันพี่น้องนี่ เสียงไก่น้อยพี่น้องเอ้ย หาแม่บ่เห็น ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนะ
นี่เนาะพี่น้อง ได้แล้วตัวที่หนึ่งก็สิเอาไว้ก่อน สิมาเริ่มตัวที่สองเลย เพราะว่าตอนนี้ก็ เที่ยงแล้วเนาะพี่น้อง หิวข้าวแล้ว
ผักกับเราก็สิมีมะถั่วเนาะพี่น้องเนาะมะเขือนี่ เขือ
อืม
อันนี้ผักไว้ใส่ลาบอันนี้พี่น้องนี่ บัดนี้น้องน้อยก็สิผักเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เนาะ ผักทั้งกลางทั้งเนื้อมันเลยเนาะนี่ ผักให้มันแหลกๆจนว่ามันละเอียดพู้นแหล้วเนาะ
อืม
หลังจากที่เราผักละเอียดแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็สิเอาไปตำเนาะพี่น้องเนาะตำ มันแหลกๆ ตอนนี้ก็น้องโตเกียวสิมาเตรียมอันนี้เนาะพี่น้องเนาะเตรียมผักใส่ลาบกับอันเตรียมผักกินกับเนาะ
สำหรับการพักปลาตองเฮาบ่อยากให้ติดมีดนะเฮาเอาน้ำใส่พี่น้อง
เอาน้ำใส่เนาะเวลาผัก
แม่นน้ำใส่หน่อยหนึ่ง แล้วมันสิพักสบายเนาะนี่เลย ใกล้สิแหลกแล้ว
น้องโตเกียวสิเฮ็ดแบบนี้หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่ มะเขือเลยนะ เฮ็ดลวดลายมันหน่อยหนึ่งเนาะ ส่วนทางหลังมันเฮาก็ผ่าก็ได้หน่อยหนึ่งเนาะผ่าเวลากินพี่น้องมันจะสบาย
เริ่มวิธีการลาบเลยเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้น้องโตเกียวก็เตรียมแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่เครื่องกินกับผักหอมใส่ลาบเนาะวันนี้น้องโตเกียวก็สิซอยบัดนี้พี่น้อง วันนี้น้องโตเกียวก็สิเอาอันหัวข่าใส่ให้น้องน้อยเนาะพี่น้องเนาะตำใส่นำกันเลย มันจะเข้ากันคักเนาะนะตำบัดนี้
มันจังหอม อีกจักหน่อยแม่เพิ่นก็สิมาเอาน้ำต้มลงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิมาเบิ่งนำอยู่เนาะ
น้องโตเกียวก็เคลียร์นี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเคลียร์เก็บไปไว้ก่อน
สบายด
สบายด
ี พ่อแม่พี่น้อง
ี
FC เบิดทุกคนเด้อ
น้องน้อยเฮ็ดลาบป่าสู่กินมื้อนี้ลาบปลาตอง แม่ก็นั่งเบิ่งนำเขาหั้นแหละเขาก็จื้อแม่เฮ็ดอยู่
แม่ แม่เพิ่นสิเป็นคนนั่งแนะนำเนาะพี่น้องเนาะว่าเฮ็ดแบบใดแบบใดให้มันถึงขั้นตอนเนาะพี่น้องแม่เพิ่นเฮ็ดเป็นเนาะ แบบเฮาก็แบบยังเฮ็ดบ่เป็นปานใดเนาะต้องถามแม่นำส่วนสาวสุกก็
เอามาทั่วให้แม่ได้ละเอาแม่
สิตำบักเผ็ดแห้งเนาะพี่น้อง
จะไปเอากล้วยลงมา
มาสิใส่น้ำให้
น้ำต้มใส่ปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะใส่ปลาแดกใส่อัน
ใส่หัวไข่
ใส่หัวจิงข่า <laughs> ใส่หัวข่าหัวจิงไข่เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าตะไคร้แล้วก็ส้มเนาะเหมาะ
ส้มหยังแม่ใส่
ต้มมะขาม
ส้มมะขามเนาะ
ต้มหัวปลาที่เฮาอันคั่วออกมาแหละพี่น้อง
แม่เป็นตัวใส่ให้
สำคัญเลยเนาะพี่น้องเนาะคือแบบน้ำต้มนี่ ต้องให้มันเย็นก่อนเนาะจังมาใส่แบบลาบปลาเนาะ แม่ก็สิเอาน้ำใส่ให้อีกเนาะพี่น้องเนาะน้ำต้ม น้องน้อยก็คนไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย คนจนแบบว่ามันเข้าเนื้อเข้าหนังพุ่นแหล้วเนาะนี่ อันนี้แม่ก็ซอย
แม่ก็ซอยน้ำอยู่
อันกวดลงเนาะพี่น้องเนาะ
มันสร้างเอาลง มันแล้วมันจะเป็นอะไรมัน ดิบ
ตอนนี้ก็ใกล้อยากได้เนาะพี่น้องเนาะ ใกล้อยากแล้วละ ได้ประมาณอัน 60% แล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ บัดนี้แม่ก็สิเอาข้าวคั่วลงให้น้องน้อยพี่น้องนี่ เพิ่นสิเอาลงให้เนาะ บัดนี้แม่ก็ใส่บักเผ็ดให้พี่น้องนี่จากใส่ข้าวคั่วบักเผ็ดแล้วพี่น้องนี่ มันก็สิเริ่มเป็นหน้าตาสีสันน่ากินเนาะนี่ กวนไปอีกจักหน่อยเนาะ ก่อนเฮาสิมาเอาน้ำต้มใส่พี่น้องเนาะเฮาก็ปรุงในนี้เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องนี่ บัดเฮามาคนเฮาก็ใส่แต่บักเผ็ดข้าวคั่วเนาะ แล้วก็สิใส่ผักหอมหั้นแหละ ใส่ผักหอมพี่น้อง ใส่หลายๆมันจั่งแซ่บเนาะแบบบ่หลายเกินไปเอาแบบพอดีหั้นนะพี่น้อง น้องโตเกียวเพิ่นมักใส่หลายๆ น้องน้อยเพิ่นว่าใส่หลายมันสิเป็นซ่าเพิ่นว่าใด ตอนที่แรกมันสิแหลวๆเนาะพี่น้องเนาะคันเฮาเฮ็ดปรุงแบบพอดีเกลือแป้งนัวหั้นนะพี่น้องตั้งแต่น้ำต้มพู้นเนาะมันก็สิเหนียวนี่แหละนี่ ว้าตุ ซีมเบิ่งล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาก็สิแบ่งไปคั่วนำเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้น้องน้อยก็สิตักใส่จานเลยเนาะพี่น้องเนาะป๊าดเป็นตาแซ่บขนาด น้องน้อยก็แอบซีมแล้วพี่น้องเอ้ย คนเฮ็ดบ่ซีมบ่ได้เนาะ <laughs>
นี่เราจะไปคั่วเนาะพี่น้อง
ตัวในครกเราสิเอาไปคั่วเนาะตัวนี้เราบ่ได้คั่ว
สบายดี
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 เฮาก็สิมาอันนี้เนาะพี่น้องเนาะเฮาเฮ็ดกินแล้วล่ะพี่น้องนี่ลาบปลาดิบเอาพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆแหน่
แม่น ตัวสุกตัวดิบ
มาเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดแล้วแล้วนี่
อันนี้ตัวดิบเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้คือตัวซุกเนาะพี่น้อง
อันนี้ตัวสุกอันนี้
บ่แม่นลาบปลาซุกเนาะ
ผักเครื่องเคียงเฮาก็มีผักหอมแหละ
น้องน้อยเฮ็ดรับป่าชุกินรับปลาตองมื้อนี้น้องน้อยเฮ็ดโอ้ยจักแนวใดซิเบิ่งก่อนสิแซ่บบ่หรือบ่แซ่บแหละ
มีผักพี่ช้างได้แม่
มีข้าวทองมีมักแข้งขมมีมักสมอมีมักเขือมีมักถั่ว
มีหมักเพชรดิบกัดกับ
มะเขือเปราะพี่น้อง
ลงมือก่อนเด้อนี่เด้อ
ลงมือก็เฮาก็ได้
สดน้ำต้มก่อน
อือหือ
โอ้ยแซ่บแซ่บโอ้ยน้องน้อยให้รับป่าแซ่บ
มึงคุยก่อนจากบาทพี่น้อง
มักสมอกินกับลาบกินกับมักสมอด้วยเด้อ
ลองซีมตัวดิบกันเด้อกินตัวดิบก่อนเด้อเนาะ
ผักขาวทองเนาะพี่น้อง สาวซุกมักกินผักขาวทอง
พยัก
แซ่บๆพี่น้องหอม
พยักตัวทุกข์ก็กินตัวดิบก็กินเพราะว่าหักปลาใส่ตู้แล้วมันฆ่าเชื้อแล้ว
แม่น
มันเย็นใส่เบิดคืน
เกลือ อันนี้ตัวซุกอันนี้พี่น้องนี่
ตัวทุกตัวนี้
ขั่วซุกตัวนี้
มะเขือกัดหน่วยใหญ่ๆเนาะพี่น้อง
แม่ผัดมักตัวนี้
กับมักเป็ดแก้ข้าวพี่น้องอ่ะ
มักตัวเล็กนี่แม่
แต่ที่จริงกับบ่ได้ข้าวเนาะ
พอข้าวรู้สึกทุกข์นะ ผักขาวทองใช่ป่ะเนาะ
อืม
แซ่บเนาะบ่ได้กินแต่โดนลาบปลาตอง
สดน้ำต้มเด้อ
ถั่วกะหวาน
ใส่ผักขาวทองให้ไปเลิก
อืม มะเขือเปราะพี่น้อง
ไผกินได้ละดีเนาะพี่น้องผักขาวทอง
มาแข้งคมเด้อ เนื้อลูกกินยังน้อยค่ะเป็นยาเขาก็ติดเลย
แกงขมพี่น้อง
ไปมาแข้งขม นักสมอ
ใส่ลาบเทาแห้งแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ อันมะเขือ บ่เป็นมะเขือ ใหม่ก็ไม่ลืมละมะแข้งขม
มะเขืออ่อน
แซ่บๆพี่น้องเลย แซ่บ จวด
ดนแล้วบ่ได้กินแต่แล้วหน้าก็
โดนแห้ง
จะหากินนี่แหละลาบปลาตองเนาะ
เพราะว่าบ่สู่เห็นเนาะบ่สู่มีเนาะ
แซ่บนะ
ครับ
กินแล้วมาแกงขมพูละในสองในกินรสเป็นยา
หิวข้าวเที่ยง
มักสมอไปกินรสกินกับเป็นยา
เอามะเขือคุยคำใหญ่ๆแล้วนะพี่น้อง ตามด้วยมะเขือ เผ็ด
คั่วชุกก็แซ่บคือกันเนี่ยตัวนี้คั่วชุกตัวนี้
แซ่บ
มะแข้งขมนะพี่น้อง ลองเหมือนกัน
ไปเลือกแล้วตัวดิบได้ไปเลือกแซ่บกว่า
อืม
ตัวชุกนี่ บ้าตัวดิบ เรียกว่า โดนจะกินดิบก็
แม่นนะพี่น้อง
รสไปได้มันยาก
บ่กินโดนนะ
ไม่กินดุ ใครอยากนะไม่ว่าก็มาเด้ออยู่ส่งหน้าที่กินรับป่าเหมือนส่วนเที่ยง พี่น้องป้องผาเอสซีแต่ละคนพี่น้องป้องป่ายมากินน้ำกันโลด รับปลาตองเหมือน
แซ่บแซ่บ
กัดมะเขือใส่คักขนาดพี่น้อง
ใช่ว่าเมาแต่มักแกงขมก็มักสมอนี่เป็นยา
จนลืมข้าวเนาะว่ากินมื้อใดเนาะ
<laughs>
เดิน
โดนแล้ว
อัน มีคอมเมนต์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าอัน ที่คลิปที่แม่เฮ็ดกินเนาะพี่น้องแล้วมีคอมเมนต์หนึ่งมาว่า อันเฮาน่ะใช้แม่เนาะใช้แม่เฮ็ด
<laughs>
ความจริงแล้วบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ
เพราะแม่ใช้ให้ช่วยกันแม่ก็ช่วยลูก
อัน แม่เพิ่นก็อยากเฮ็ดให้อันลูกกินหั้นนะพี่น้อง แบบ บ่ได้เฮ็ดดนแล้วผัดเผ็ดกบก็ เฮ็ดให้ลูกกินตั้งแต่ดนๆแล้วเพิ่นก็อยากเฮ็ดให้กินอีกเนาะพี่น้อง บ่ได้ใช้แม่เด้อพี่น้องเด้ออันแต่ละมื้อก็ลูกๆก็ได้เฮ็ดให้อันแม่กินเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นพี่น้อง
เพิ่นก็อยากโชว์ฝีมือลงอัน YouTube เนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งนะ
แม่นแหละ ลูกบ่ได้ใช้ดอก ก็ เวลาจะเฮ็ดก็เฮ็ดช่วยลูก
อืม แบบ
หนังมัน แซ่บ
หัวมัน เดี๋ยวจัดการก่อน ระวังก้างคาคอนะพี่น้องเนาะ ปลาตองก้างลายปลาตอง
เบิ่งหา
มะเขือก็หวาน
กินมะแข้งขมโซพี่น้อง FC พวกเนาะลุงน้อย เรากินแต่มะเขือเนาะพี่น้องมึงกินโซเพิ่ง
กินมะเขือขมนี่แหละ
กินเทื่อหน่วยก็ได้เนาะ
อย่างน้อยยั่วกินเทื่อละ2หน่วย เก่ง
มักแข้งขมก็
ถ้าเขากินผักกินมะเขือขม
มักแข้งขมเลยกับแจ่วกบพี่น้องเอ้ยสุดยอด
ติดแล้วได้เขากะ
แจ่วกบกับลาบเทา
ลาบเทา
รับเท่าก็บ่ใช่มะเขือขมนี่ฉันบ่ได้กิน
แฮงแซ่บ แม่นพี่น้องเอ้ย
ส่ำเดียวกับ
ถือว่าบ่ครบสูตร
ส่ำเดียวกับมาเชโนบ่แล้วบ่กินปิ้งไก่แหละ
<laughs>
อืม ฉี่มาก
จัดเต็มด้วยน้องน้อยปะ
อือหือ ยอด
ต้มหัวปลาก็อร่อยว่ะ
กลางคืนกับฝนตกแห้งๆ
ใครแน่ คนกับใครกับไปคะแนนบัดนี้ตกหลายแล้วไปมาจนบ่ได้จมหลาย เพิ่นก็สิเศร้าแล้วบัดนี้
น้องน้อยกับบักเพชรพร้อมกันสองหน่วยบ่
บุกเพชรหน่วยที่สองเนาะพี่น้องนี่เนาะ
นั่นตัวเกียบไปเก็บมาเนาะเก็บในต้นมัน เลือกเอาแต่มาอ่อนมาซันมันแก่เลย ตอนนี้ก็อิ่มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยอิ่มแซ่บแซ่บแซ่บน้องน้อยเฮ็ดลาบปลาตองให้กินโอ้ย
แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย สุดยอดเนาะน้องน้อยมื้อนี้
แซ่บ สุดยอดเลย
เพิ่นเห็นแม่เฮ็ดเพิ่นก็เบิ่งเบิ่งแล้วเพิ่นก็เฮ็ดเป็น
เฮ็ดเป็นแล้วแม่ก็มาเบิ่งนำอีก
ลูกคนใดก็เบิ่งแม่เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดเป็น
จักหน่อย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวลาวเซโนเด้อพี่น้อง
และก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามช่องเอื้อยสุกเด้อพี่น้องเด้อชื่อช่องว่า
สาวลาวเซโนบิวตี้เนาะพี่น้องเนาะ บิวตี้นี่เป็นภาษาอังกฤษเด้อพี่น้อง
แม่น
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย